สำหรับน้องหยิ่นแล้วก็น้องวอค่ะทุกคนค่ะที่ถึงแม้นะคะซีรีส์กลรักรุ่นพี่เนี่ยจะจบลงไปแล้วทุกคน แต่ว่าในเรื่องของผลงานของน้องยังมีให้เราได้ดูกันแบบเรื่อยๆเลยค่ะ ล่าสุดค่ะทั้งคู่มีซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ อย่างคลับสะพานไฟทูค่ะ Classify ตอนรักเลขคี่ ซึ่งรอบนี้นะเขาไม่ได้มาเป็นคู่ อย่างที่บอกมาสักครู่นี้ก็คือเป็นคี่ ไม่ได้มีแค่เธอกับฉัน ฉันกับเธอเราสองคนไม่ใช่นะจ๊ะ งานนี้บอกเลยว่ามีอีกหนึ่งหนุ่มมาเป็นขี้ ไม่ได้ขี้แบบนั้นนะทุกคนค่ะเลขคู่เลขคี่ นะคะสำหรับน้องยุ่นภูษณุนั่นเอง คนนี้น้องยุ่นดิฉันไปยุ่นแล้วทุกคนขออภัย <laughs> น้องยุ่นนะคะมาร่วมเป็นเรียกว่าจะมือที่3หรือเปล่า จะเข้ามาเป็นมะลิงกิงกองสระนองกองแกงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอติดตามกันค่ะทุกคนว่าการอยู่กันแบบ3คน จะเป็นยังไงจะวุ่นวายขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะ เดือนหน้าจ้ะทุกคนจ๋าวันที่ 15 นะคะ น้องเนี่ยจะมีแฟนคอนเดี่ยวครั้งแรกก็เป็นแฟนคอนของน้องหยิ่นนะทุกคนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องวอเขาจัดไปละ โอ้โหเอาจริงงานเยอะนะก็เพิ่งผ่านแฟนมีตที่เวียดนามมาด้วยนะคะอ่ะสำหรับใครที่รอในเรื่องของแฟนมีต ของน้องหยิ่นได้ดูกันแน่นอน 15 ตุลาคมค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญจริงๆเซอร์ไพรส์เนี่ยเรารู้กันในใจอยู่แล้วว่ายังไงชายหนุ่มที่ยืนเคียงข้างเขา <laughs> ก็ต้องมาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญพิเศษในงานนี้แน่นอน แต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนอันนี้เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกัน นะคะ ส่วนในเรื่องของซีรีส์ที่จะมีให้ได้ชมกันนะคะทุกคนอย่างที่น้องบอกเดี๋ยวรอดูความตลกของอีกหนึ่งท่านที่มาร่วมแจมจะเป็นยังไงเขาบอกเขาไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน <laughs> ก็มาอยู่ด้วยกันนะคนแปลกๆมาอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามนะคะ